สุขสวัสดีท่านผู้ฟังที่ติดตาม ช่องแกะดำคัมภีร์ชีวิต ทุกทุกท่าน สำหรับตอนนี้เรามา เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยน เรื่องเล่าสัก สักตอนหนึ่งก่อน เพราะว่าเรื่องของภูลังกานั้นเป็นเรื่องที่จะ ลำดับไป ค่อนข้างจะไกลอยู่เพราะว่า มันจะมี หลายตอน ซึ่งก็จะรับลำดับไปเรื่อยๆ สำหรับตอนนี้คัมภีร์ชีวิตก็จะ มาเล่า ในส่วนของที่ตรงกันข้ามตรงกันข้ามก็หมายความว่า สวรรค์มีได้นรกก็ต้องมีได้ ก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เชื่อว่าพวกท่านทุกคนน่าจะเคยคุ้นหู กับคำว่าเปรตเดินดิน รู้สึกว่าจะสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยก็มีเปรตเดินดินแต่นั่นหมายถึงเป็น เรื่องราวของนักศึกษาเข้าป่าไปในป่าอเมซอน ต้องกินคน กินกันเองอะไรประมาณนั้นก็ซึ่ง ก็น่าจะเคยเป็นภาพยนตร์มาก่อนอยู่ แต่นี้ แล้วคำว่าเปรต เปรตเดินดินเนี่ย พูดถึงอะไร ในในหลักของ อทางลัทธิความเชื่อ เรื่อง อาศาสนา คัมภีร์ชีวิตจะไม่ขอบอกว่าเป็นพระพุทธศาสนาอย่างเดียว เราใช้คำว่าลัทธิความเชื่อแล้วกัน เพราะว่า ความเชื่อนั้นมันก็จะแตกแยกออกไปตาม ตามจริตนะความเชื่อมันมีเชื่อตามจริตด้วยคือ ชอบแบบนี้ก็เลยเชื่อแบบนี้ชอบแบบนี้ก็เลยเชื่อแบบนี้ นะไม่ได้หมายถึงว่าอันนี้ดีที่สุดก็เลยทุกคนต้องเชื่อไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็มีคนเชื่อทั้งหมดก็สิก็ยังมีคนเชื่ออื่นๆอยู่ก็คือตามจริตของเขาตามความนิยมของเขาเขาเขานิยมเรื่องอะไรมันถูกจริตเขาเรื่องอะไรเขาก็เชื่อเรื่องนั้น ก็เลยใช้คำว่าลัทธิเป็นความเชื่อ เฉพาะด้านจริตด้านเฉพาะแล้วแต่ใครนิยมชอบแบบใด ในทาง พระพุทธศาสนาที่ใกล้ๆหน่อยเรื่องของเปรตที่รู้สึกว่า จะมีอยู่ในพระคัมภีร์ด้วยเรื่องของเปรตนะ จะมีอยู่ในพระคัมภีร์ด้วยซึ่ง น่าจะเป็นที่มาของคำว่าเปรตวัดสุทัศน์ด้วยนะ เปรตวัดสุทัศน์ถ้าหากท่านใดมีโอกาสไปที่วัดสุทัศน์นะที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ก็คือแถว จวนผู้ว่าแถวอะไรที่ว่าการ ผู้ว่าราชการนะเสาชิงช้าแถวเสาชิงช้าวัดสุทัศน์จะอยู่แถวนั้น มันจะมีภาพเขียนภาพเขียนติดผนัง เป็นภาพวาด เกี่ยวกับ เรื่องเปรต ในพระคัมภีร์ จะเป็นภาพวาดเปรต ที่นอนเหยียดยาวอยู่ริมแม่น้ำ มีความยาวถึงสิบสองเมตรในภาพนั้นบรรยายไป ซึ่งได้พูดถึงบาปของเปรตตัวนั้นว่าเป็นผู้ที่มี ความบาป สมบูรณ์ในสามอย่าง หนึ่ง ไม่ละอายแก่ใจคือขาดหิริ ก็คือไม่มีความละอายเลยนะเป็นผู้ที่ ไร้ความละอาย สองเป็นผู้ที่ไม่เกรงกลัวต่อบาปนะ สาม เป็นผู้ที่เนรคุณไม่รู้จักพระคุณ นะนี่คือคุณสมบัติของเปรตนะ เปรตจะมีคุณสมบัติสามอย่างเขาเรียกว่าองค์ประกอบแล้วก็ว่าถ้าใครอยากเป็นก็ลองศึกษาดู <laughs> คือคุณสมบัติของเปรตหนึ่งไม่มีความละอายแก่ใจ สองไร้ความเกรงกลัวต่อบาป สามเนรคุณเป็นสันดานคือไม่รู้คุณ นี่คือที่มาของคำว่าเปรตตอนนั้นที่อยู่ในผนังในวัดสุทัศน์นั้น ซึ่ง ในเรื่องก็คือเปรตตนนั้นนี่มัน ขนาดอุปมาเปรียบเทียบเปรตตนบาปมากขนาดว่าไปเมืองไหนก็ช่างจะเกิดความแห้งแล้ง ข้าวยากหมากแพงทันทีนะ ขนาดว่าแม่น้ำที่ไหล สมบูรณ์ดีนะเปรตตัวนี้ไปเห็นแม่น้ำนี่ แม่น้ำจากที่ไหลไหลอยู่มีนะกลายแห้งไปเลยแม่น้ำแห้งเลยเหลือแต่ดินเป็นทรายเลย นะกินน้ำไม่ได้หาน้ำกินไม่ได้ทรมานมากไปหาแหล่งน้ำที่ไหนน้ำก็เหือดแห้ง จนไปนอนเหยียดยาวตายอยู่ข้างริมแม่น้ำนะเป็นร่างกายยาวสิบสองเมตรในคัมภีร์ว่าอย่างนั้น ก็เลยหนึ่งน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นที่มาของคำว่าเปรตวัดสุทัศน์เพราะมีภาพวาดอยู่ที่ในโบสถ์นั้นนี่คือส่วนหนึ่งอาจจะเป็นกุศโลบายของคนโบราณโบราณ อาจจะเขียนไว้ให้ลูกหลานพากันกลัวบาปกลัวกรรมก็เลยทำเอานำเอาภาพเปรต มาเขียนเป็นจิตรกรรมเป็นเป็นภาพวาดฝาผนัง ประกอบกับที่นั่นเป็นที่ตั้งของ เสาชิงช้าเสาโลชิงช้า เสานี้ก็จะสูงมากนะ สูงเสาชิงช้าคนขึ้นเป็นโลจริงๆนั่นนะ แต่ว่า โดยหลักในการนำ ทำเสาอะไรก็ตาม เสาหลักเมืองอะไรก็ได้ส่วนใหญ่ในสมัยก่อนๆนู้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยลพบุรีสมัย ทวารวีทวารวดีสมัยขอมเวลาเขาทำหลักเมืองขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะมีศาสตร์อย่างหนึ่งก็คือนำคนคนที่มีชื่อตามวันเดือนปีมีชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นะเอาไปไว้ในหลุมก่อน ก่อนที่จะเอาเสาใหญ่ๆลงไปทับให้พวกนั้นตายเฝ้าหลุม นะเรียกว่าเสาเมืองเสาหลักเมืองให้เป็นผีเฝ้าเมืองเฝ้าบ้านเฝ้าเมือง เราเรียกเพราะๆหน่อยค่ะอินทขิน เสาอินทขิน จะเห็นว่า คนโบราณโบราณนี่เขาจะ เขาจะกลัวอาถรรพ์ของเสาหลักเมืองมากเพราะว่ามันเป็นที่มาของการก่อบ้านสร้างเมืองนะการสร้างบ้านสร้างเมืองมาในสมัยก่อนฉะนั้นไม่ว่าความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นแล้วในหมู่บ้านบางหมู่บ้านเขาไม่ย้ายเสาเมืองเสาบ้านเขา ถนนลาดยางวิ่งไปบางหมู่บ้านเนี่ยเสาเมืองเสาบ้านเขาเนี่ยอยู่กลางถนนเลย บางบ้านก็ทำเป็นวงเวียนไว้อ้อมไว้ บางบ้านก็ตั้งโผล่ขึ้นไปเลยเขาไม่ย้ายเพราะว่าการย้ายเสาบ้านเสาเมืองเนี่ยมันจะชิบหายต่อตระกูลมันไม่ใช่หมายถึงเฉพาะคนใดคนหนึ่งที่ย้ายมันจะต่อลูกต่อหลานไปหลายชั่วตระกูลเพราะว่าเขาเรียกว่าเสาบ้านเสาเมือง ฉะนั้นเขาจะไม่นิยมย้ายกัน อ่าแต่นี้คนรุ่นเก่าก็ตายไปคนรุ่นใหม่ก็ ไม่สนใจก็พากันทำ ก็จะทำแบบไหนก็ทำไป ก็ มันก็เป็นยุคสมัยนะเราจะไปบอกว่าอันนี้ดีไม่ดีแต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้เขาก็ไม่เชื่อเราหรอก ก็ให้เขาทำไปแล้วก็ให้เขาเป็นไปนั่นแหละเขาเป็นไปเขาก็ไม่ได้โทษใครเนี่ยเขาไม่ได้โทษผีโทษเทวดาเขาก็โทษเหตุการณ์นั้นมันก็ดีนะเพราะสมัยโบราณสมัยก่อนนู้นนี่เขาจะ ชาวบ้านที่เวลาประสบเหตุเพศภัยจะค่อยจะพูดถึงเทวดาบ้างผีสางบ้าง นะเวลามีภัยแล้งมีอะไรต่างๆเขาก็จะพากัน จัดพิธีไหว้เทวดาเป็นแม้กระทั่งจุดบั้งไฟเห็นไหม ก็จะเป็นที่มาเขาจะพูดถึงเทวดาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดถึงคุณทั้งหลาย แต่สมัยนี้ไม่ได้ต้องไม่จำเป็น เพราะว่าทุกคนก็เก่งกันอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไหว้ก็ได้ ไม่ใช่คัมภีร์ชีวิตพูดไปในเชิงกันแน่กันแน่แต่มันความจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนนี้ เปรตที่เป็นกุศโลบายนี้นะก็เป็นที่เป็นเรื่องเล่าจนเป็นที่มาติดปากชาวบ้านต่อๆกันมาจนเอ่ยชื่อว่าเรียกว่าเปรตวัดสุทัศน์นะ ในค่ำคืนโดยเฉพาะ ข้างขึ้นนะข้างขึ้นเนี่ยทุกคนจะเห็นเปรตว่าอย่างนั้น เปรตตัวใหญ่เลยว่าอย่างนั้นแถววัดสุทัศน์ ถ้าสมมุติว่านะอันนี้คัมภีร์ชีวิตก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะ สมมุติว่าในใต้หลุมใต้หลุมหลุมที่เอาเสาชิงช้าลงเสาที่โลชิงช้ามันมีอะไรสักอย่างนี้ที่เป็นวิญญาณของนายอินนายมั่นอยู่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นวิญญาณนายมั่นนายอินมายืนอยู่ที่เสาชิงช้านั้นก็เลยพลอยได้มองเห็นเป็นเปรตอันนี้เป็นทัศนะของคัมภีร์ชีวิตนะไม่ได้หมายความจริงอะไร ทีนี้ท่านลองดูนะว่าในสมัยนู้นเนี่ยวัดสองวัด ที่อยู่ในยุคของ รัชกาลอยู่ในช่วงนั้นที่เป็นเรื่องเล่าก็คือ รัชกาลที่สอง ที่สองที่สามเป็นช่วงที่มี โรคหาหรืออหิวาตกโรค ระบาดผู้คนล้มตายจำนวนมาก ก็ศพเกลื่อนอะศพเกลื่อนกองตายเยอะมากมันไม่ต้องถามเรื่องว่าศพเหล่านั้นได้ฟังกุศลธรรมมาหรือเปล่านะ อ่ามันตายเยอะก็มากองเกลื่อนบางทีก็โยนศพลงน้ำนึกถึงแม่น้ำคงคาเลย นะ แม่น้ำคงคายังทำพิธีเผาแล้วค่อยเอาเอาเถ้าลงไปนะค่อยโยนลงไปในแม่น้ำ แต่นี่นี่ตายแล้วโยนลงน้ำเลยลอยเกลื่อนนะ โดยเฉพาะลานวัดสะเกตหรือลานวัดสะแกสมัยก่อนวัดสะเกตชื่อว่าวัดสะแก นะก็เกลื่อนแรงนี่เป็นสัตว์ประจำประจำเมือง สัตว์ประจำเมืองเพราะว่าไม่มีแรงไม่ได้ต้องอาศัยแรงในช่วงนั้นแรงมีประโยชน์มากก็คือมาช่วยกินศพ ศพที่ตายด้วยโรคอหิวาตกโรค ในสมัยรัชกาลที่สอง จนถึงรัชกาลที่สามก็ยังยังมีอยู่แม้กระทั่งในรัชกาลที่สามนั้นถึงได้ ขั้นต้องแห่พระแก้วมรกตได้แล้ว นะได้ยิงปืน เป็นพิธีเพื่อจะขับไล่สิ่งที่ไม่ดี ออกจากเมืองเพราะเผชิญกับโรคร้าย แล้วเกี่ยวกับเปรตเดินดินในเรื่องนี้หรือไม่ ก็จริงๆแล้ว คำว่าเปรตเดินดินนี่เราไม่ได้ใช้เรียกเปรตจริงๆนะ เราใช้เรียกคน เปรตเดินดินเนี่ยเราใช้เรียกคนเราไม่ใช้เรียกเปรตผีวิญญาณอะไรพวกนี้เราไม่ได้พูดถึง ต้องไปนั่งหลับตาดูตายไปถึงจะรู้ไม่ใช่อย่างนั้น เราพูดถึงคนเดินดินอยู่ทุกวันเนี่ยแต่ว่ามีความบาปมากบาปหยาบช้ามาก ขันธสันดานนั้นหยาบโลนมากจนยากเกินกว่าจะ จะใช้ภาษาอะไรคุยคือไม่ไม่ไม่เหมาะที่จะคุยด้วย นะ หยาบช้ามากก็เลยต้องใช้คำว่าเปรตเดินดิน แต่นี้เราก็เกิดคำถามเปรตเดินดินนี่เขาจะมีท่าทางยังไง เขาจะจนไหมเขาจะลำบากไหมหรือเขาจะเป็นแบบไหนถ้าเราเราจะได้รู้ไงเปรตเดินดินพูดถึงสันดานจ้ะไม่ได้พูดถึงว่าจะเป็นคนรวยคนจน สันดานนั้นเป็นเปรตเดินดิน นะ สันดานเป็นเปรตนะไม่ใช่ว่าร่างกายเป็นเปรตร่างกายก็เป็นคนทั่วเราเป็น คนสวยคนหล่อคนดีอะไรพวกนี้แหละหน้าตานะตามสังขารที่มีนะ แต่สันดานนะเป็นเปรตแต่นี่เรามาดูว่าสันดานเปรตนั้นจะประกอบไปด้วย สิ่งอันเสื่อมไร้เลยไม่มีเลยสามอย่าง หนึ่ง เป็นผู้ที่ขาดความละอาย คือไม่มีความละอายแก่ใจ ภาษาโบราณบ้านบ้านเราก็เรียกว่าหน้าด้านหน้าทน ก็คือ ด้านน่ะด้านไม่ต้องถามแล้วจะมีสำนึกไหม ไร้ความละอาย จะเป็นชายก็ช่างจะเป็นหญิงก็ตามไร้ความละอายแก่แก่ใจไม่มีความละอายแก่ใจแม้นิดเดียวก็ไม่มี โดยสิ้นเชิงนะ นะ แห้งเหือดนะถ้าเป็นแม่น้ำถ้าเอาความละอายเป็นแม่เป็นน้ำก็ให้รู้ว่าไม่มีน้ำมีแต่บ่อแห้งเหือดนะเป็นเป็นผงดินเลยเป็นทรายร้อนๆเลย นะเป็นทะเลทรายในจิตในใจแห้งแล้งคุณงามความดีแบบทะเลทราย นะร้อนแล้ง ฉะนั้นมนุษย์ที่มีจิตใจไร้ความละอายก็คือไร้น้ำที่ น้ำละอายนะก็จะแห้งแล้ง นะนี่คือคุณสมบัติโดยสันดานส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือ ไร้ความเกรงกลัวต่อความบาปทั้งหลาย ไร้ความเกรงกลัวไม่ต้องถามว่าพวกนี้จะกลัวอะไรไหมไม่กลัวหรอก ตายก็ไม่กลัวมันไม่กลัวอะไรมันมันมัน ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปฉะนั้น ขาดความละอายไม่เกรงกลัวต่อบาปสุดท้ายเลยเนรคุณ พวกนี้ไม่รู้คุณอะไรทั้งนั้นไม่รู้จักคุณอะไรทั้งนั้น เอาตัวเองเป็นหลัก คุณสมบัติสามอย่างคือเป็นผู้ที่ไร้เสียซึ่งการบูชาคุณไม่รู้คุณคนไม่เกรงกลัวบาปไม่ละอายแก่ใจพวกนี้เราเรียกว่า อัปปรีชน อัปปรีชนพวกนี้เราเรียกอย่างหนึ่งว่าเปรตเดินดิน ถ้าหากพวกท่านดูในคัมภีร์จะเห็นว่าเปรตเนี่ยตัวเปรตจะแสดงสัญลักษณ์ ก็คือความขาดแคลนและก็เป็นที่มาของคำว่ากาลียุคด้วย กาลียุคจะเกิดขึ้น เมื่อถ้าเกิดท่านดูจากพุทธทำนายสิบหกข้อ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทำนายความฝันหรือสุบินนิมิตของพระเจ้าปัสเสนทิโกศล จะพูดถึงว่าในสมัยต่อไป เมื่อศาสนาของพระตถาคต ท่านดูดีๆนะในคำพูดเนี้ย ในการสมัยข้างหน้าโน้นเมื่อศาสนาของพระตถาคต นั้นเสื่อมลงสิ้นลงบุคคลไม่ยกไม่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 ยกสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเป็นคุณธรรมประจำตัวอีกจะเกิดกลียุคทั้งสิบหกประการเรื่องราวต่างๆเราเรียกกลียุคละกันฉะนั้นคนที่จะไม่เอาคุณงามความดีได้ก็ต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติสามอย่างที่กล่าวมาข้างต้นหนึ่งไร้ความละอาย สองไม่เกรงกลัวต่อบาปสามไม่รู้จักคุณท่านเนรคุณ มันเป็นสามอย่างที่สร้างอัปรีชนขึ้นมาหนึ่งตน หนึ่งตัวตน แล้วก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดมี อัปรีชนพวกนี้ขยายขยายขยายอยู่จำนวนมากเท่าไหร่ บ้านเมืองนั้นจะเป็นยังไง แม่อดนึกไม่ได้แม้กระทั่งในพระเวสสันดรยังมีเมืองกลิงกราชเกิดความวิปลาสขาดแคลน ฝนแล้งธรรมชาติไม่เอาด้วย การตายหมู่จะเกิดขึ้นเป็นปกติ การตายหมู่จะเกิดขึ้นเป็นปกติ เรามาดูว่าอัปรีชนพวกนี้เป็นผู้ที่เมืองอื่นๆในโลกภพภูมิเดียวกันปฏิเสธการต้อนรับคือพูดง่ายๆว่าเขาไม่ต้อนรับไม่ให้ไปอาศัยเขาฉะนั้นพวกนี้นี่ต้องบอกก่อนเมืองผีก็ไม่เอาฉะนั้นเขากลัวจะตายเขากลัวพวกอัปรีชนนี้ไปบ้านไปเมืองเขา ยกตัวอย่างหนึ่งในนั้นก็เป็น เทวทัต นี่ ต้นแบบอัปรีชน ในสมัยพุทธกาลก็มีเทวทัตเป็นขนาดเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ ลูกคู่พี่ผู้น้องนะ กับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะนั่นเป็นอัปรีชนที่เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เมืองผีเมืองอะไรเขาไม่ต้อนรับหมดเลยไปตั้งลัทธิขึ้นมายุส่งให้แตกตันยกตัวเองเป็นผู้สำเร็จนะแข่งกับพระพุทธเจ้าแกล้งท่านทุกๆอย่าง อ๋อหนักอยู่จนที่สุดแล้ว แผ่นดินได้สูบ ธรณีแยกสูบลงไปเลย แต่โชคดีที่ว่าโชคดีของเทวทัตตรงที่ว่าตอนก่อนที่จะสูบคือเขาหามแคร่เทวทัตลงมา พอลงจากแคร่เนี่ยแผ่นดินแยกสูบลงไปครึ่งตัวเลี้ยวเห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นโชคดีของเทวทัต เพราะว่ายังมีโอกาสได้ยกมือหรือสองขาหน้า สำหรับคนบาปมากๆเขาเรียกว่าสองขาหน้านะเขาไม่เรียกว่ามือนะ ขึ้นขอขมาอโหสิก่อนที่แม่ธรณีจะสูบลงสู่อเวจีมหานรก ก็เป็นคุณสมบัติสามประการเหมือนกันคือไม่มีความละอาย ไม่เกรงกลัวบาปแล้วก็จิตใจหยาบช้าเนรคุณกลั่นแกล้งท่านผู้มีคุณ ฉะนั้น คุณสมบัติของ ของเปรตที่เดินดินเราเรียกอย่างหนึ่งว่าอัปรีชน ถ้าอยู่ในเมืองไหนเยอะเมืองนั้นจะเดือดร้อนเกิดสงครามกลางเมือง แล้วก็ เกิดกะลียุคข้าวยากหมากแพง แต่หมายถึงว่าเราก็เกิดคำถามพวกท่านคุ้นๆไหมครับคำว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปเป็นคำพูดของคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จทั้งที่เป็นคนดีแล้วไปมองคนอัปรีร่ำรวยก็เลยพูดคำนี้ขึ้นมาว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปเป็นคนดีนั่นแหละคนดีที่ท้อกำลังใจแล้วแล้วก็มาพูดโอ้ทำดีได้ดีมีที่ไหมไหนทำชั่วได้ดีมีถมเกิดเป็นการเปรียบเทียบ กันแน่กันแดหมดความตั้งใจอยากจะทำความดีแล้วเพราะว่าเห็นคนเลวๆละรวยอ่ะ ก็เลยพูดคำนี้ขึ้นมา ท่านไปถาม เพชฌฆาตเพชฌฆาตที่จะประหารนักโทษนักโทษ ชั้นที่ต้องรอประหารมาคนพวกนี้คือไม่สามารถจะอยู่ร่วมแผ่นดินกับผู้อื่นได้บาปมากชั่วมาก ไร้สำนึกเขาจะยึดอยู่สามหลักก่อนที่จะประหารนะนักโทษหนึ่งคน หนึ่งไม่ละอาย ไม่ละอายต่อสิ่งที่ตัวเองกระทำสองไม่กลัวผลของสิ่งการกระทำของตัวเองสามไม่รู้ว่าคุณ พวกนี้ต้องประหารเท่านั้น คือไม่เหมาะที่จะเอาไว้ให้อยู่สูดลมหายใจในอากาศเดียวกับผู้อื่น มันต้องตายทิ้งเท่านั้น เอาทิ้งไปส่วนตายแล้วมันจะไปตกไหนเรื่องของมันแต่ไม่อนุญาตให้อยู่ร่วมใช้ชีวิตมีสังขารเป็นมนุษย์ร่วมกับผู้อื่นพวกถูกประหารต้องเป็นอย่างนี้นะในลักษณะในการตัดสินเขาบอกเจตนาโดยขาดสันดานนะประหารทิ้งอย่างเดียว แต่นี้ก่อนที่จะประหารพวกนี้โดยหลักมนุษยชนมนุษย สิทธิมนุษยชนก็ให้โอกาสได้กินอาหารมื้อสุดท้าย ได้ฟังธรรมได้เขียนพินัยกรรมได้อะไรก็ต่างๆอยากฟังอะไรอยากฟังเพลงอะไรอยากกินข้าวอะไรอยากอะไร ได้มีพระมาเทศให้ด้วยก่อนตาย ท่านไม่คิดว่าไอ้พวกที่บาปบาปทั้งหลายเนี่ย อัปรีชนทั้งหลายที่พากันร่ำรวยโอ้ยร่ำรวยอยู่มันไม่กินมื้อสุดท้ายก่อนตายเหรอ ลองคิดดูนะ อันนี้คัมภีร์ชีวิตให้ทัศนคติไม่ไม่ใช่ให้กำลังใจให้ทัศนะ ให้ความเห็นเป็นทัศนะว่าเออลองคิดดูซิว่าพวกนี้ เป็นชาติสุดท้ายใช่ไหมที่ได้เกิดมาอยู่ในร่างกายมนุษย์ แล้วดันตายยากด้วยนะพวกนี้นะ มันตายยากอยู่แล้วเพราะว่าเมืองผีเขาก็ไม่เอาเขารอเรื่องเดียวคือจะต้องส่งไอ้พวกนี้ไปที่เดียวคืออเวจีมหานรกฉะนั้นเขาไม่ปรารถนาที่ศาลาพันห้องไม่ต้อนรับศาลาพันห้องอ่ะขนาดเป็นที่กรองผู้คนไปแดนนรกนะผู้ใช้กรรมเป็นสัตว์นรกนะไม่ต้อนรับอัปรีชนพวกนี้ เปรตเดินดิน แล้ว มันก็พูดไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นกุศโลบายเรื่องนรกอเวจีพวกนี้มันอยู่ในตำราก็จริงเป็นเพียงกุศโลบายนะชายหญิงทั้งหลายที่ขาดความละอายแก่บาปไม่เกรงกลัวต่อบาปแล้วไม่รู้จักพระคุณเนรคุณท่าน ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสยังเย้ยหยันอยู่ก็ไม่เป็นไรมันก็น่าจะเป็นแค่เรื่องเล่าแต่อีกอย่างหนึ่งท่านทั้งหลาย ไฟที่อยู่ในใจเขานะไฟนรกนั่นน่ะ คิดเหรอว่าเขาจะมีความสุข คัมภีร์ชีวิตไม่เห็นว่าคนเหล่านั้นที่ขาดความละอายขาดความเกรงกลัวต่อบาปจะนอนหลับฝันดีมั่นใจ เพราะว่าความสุขความทุกข์นี่หลักๆเลยในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะคัมภีร์ชีวิตเรียนอภิธรรมมาจะรู้เลยว่านรกสวรรค์มันอยู่ในใจจริงๆพวกนี้ไม่มีทางฝันดีไม่มีทางหลับได้ สบายสบายสุขหรอกนอกจากจะกลบเกลื่อนด้วยความหยาบช้าสามานตามคุณลักษณะของอัปรีชนเท่านั้น ฉะนั้น สำหรับเรื่องนี้จริงๆแล้วคัมภีร์ชีวิตมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับอัปรีชนที่กลายเป็นวิญญาณ แต่ว่า เป็นวิญญาณที่ เป็นเปรตอะไรวิญญาณเปรตเพียงแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นอสุรภูตเปรตแล้วก็ หมดกรรมแล้วก็คือเตรียมรอเกิดและเป็นอสุรภูตเปรต เขาเป็นคนและเขาเล่าเรื่องนี้ไว้ดีมากเลยคัมภีร์ชีวิต มีมีครั้งหนึ่งที่ปฏิบัติธรรมอยู่ได้แล้วแล้วปรากฏว่าเห็นเขามายืน มายืนยืนและสะอื้นอยู่ตลอด คัมภีร์ชีวิตก็เลย จากเดินจงกรมก็เลย ลงมานั่งทรงอยู่ในกรรมฐานแล้วก็กำหนดวิปัสสนาภูมิสำหรับท่านที่เป็นนักปฏิบัติจะรู้ว่าอารมณ์วิปัสสนาเนี่ยมันเป็นวิปัสสนาภูมิมันจะมีอารมณ์ของขันธ์ห้าธาตุสี่เรื่องของอารมณ์ต่างๆอยู่มันจะเชื่อมต่อไปยัง ดวงวิญญาณ อสุรภูตหรืออสุรกายหรือเปรตที่อยู่บนแผ่นดินมันมีเปรตที่บนแผ่นดินจริงๆด้วยก็มีนะไม่ได้หมายถึงไปเปรียบแต่มนุษย์ที่ยังไม่ตายนะ มีเปรตที่ยืนอยู่บนแผ่นดินแต่เปรตพวกนั้นไม่บาปเท่ากับเปรตดิบหรือเปรตเดินดินที่ยังไม่ตายเพราะเปรตพวกนั้นคือเปรตที่หมดกรรมแล้วมายืนใช้กรรมอยู่พักหนึ่งเปรตที่เราเห็นเนี่ยยืนอยู่ที่เราบอกว่าเราเห็นเปรตเห็นเปรตเนี่ยพวกนี้กำลังจะหมดกรรมคือรับส่วนบุญได้ ถ้าเราเจอเรากรวดน้ำให้เราก็อะไรให้เขาก็หายไปพวกนี้มันเหมือนนักโทษชั้นดีอ่ะก็มารับโอกาสฉะนั้นเมื่อพวกท่านเห็นขอร้องเถอะอย่าอย่าพากันกลัวได้ไหม ขอให้พากันกรวดน้ำให้เขาไม่ไม่มีผีเปรตที่ไหนไปหักคอคนหรอก ผีปอบนะใช่อยู่เออผีโพงนี่ใช่อยู่แต่ผีเปรตไม่มีหรอกเป็นเปรตเฉยๆซะไปเปรตก็คือ อ่าผู้ที่เป็นเศษกรรมฉะนั้นถ้าเห็นยืนอยู่บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างให้กรวดน้ำให้เถอะ ขอขอขอ พูดแทนเขาหน่อยไม่ใช่ว่าเราพูดแทนเปรตอ่ะพูดแทนก็ได้เป็นเปรตก็ได้เออแต่เพราะคัมภีร์ชีวิตเคยโปรดพวกเขาไง เคยได้ฟังเสียงของเขาในในธรรมอารมณ์ ในส่วนของการผัสสานุปัสสนาคือส่งอารมณ์ไปแล้วเชื่อมฟังเขาเนี่ยแล้วรู้เลยว่า โอ้เรื่องราวของเปรตนี่ถ้าเห็นอยู่บนโลกมนุษย์นี่แปลว่าหมดกรรมแล้วพอรับส่วนบุญแล้วก็ไปเกิด ก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานต่อนะเปรตไม่ได้เกิดเป็นคนนะ จากกายเปรตที่อยู่บนโลกก็จะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานต่อส่วนไอ้พวกเป็นคนที่สันดานเปรตเป็นอปีชนเนี่ยพวกนี้จะต้องไปอเวจีก่อนไป ไปอยู่ในยุคสมัย พุทธันดร นะยุคสมัยที่ไร้พระพุทธเจ้า คัมภีร์ชีวิตใช้คำว่าไร้กาลเวลาเพราะว่ามันนิ่งมันนิ่งมากนะก็ใครมองว่าเป็นกุศโลบายก็ได้เพราะว่าเราก็ไม่สามารถจะเอามามาชี้ให้ดูนะแต่ก็หลายคนพูดหลายคนแสดงก็น่าลองฟังไว้หน่อยก็ดีนะบาปมีจริงไหม น่าจะมีนะเพราะหลวงตามหาบัวก็บอกนรกมีเนาะ บุญมีจริงไหมก็น่าจะมีนะพระอริยสงฆ์ท่านก็ยังบอกว่าสวรรค์มีขนาดนิพพานยังมีนรกสวรรค์ก็ต้องมีสิท่านลองตรึกตรองดูนะต้องตรึกตรองดูว่า บ้านเมืองใดก็ตามที่เกิดกลียุคแปลว่ามีเปรตเดินดินเยอะเปรตที่เราเห็นเป็นผีเป็นที่เราเรียกว่าผีเปรตไม่ใช่บาปไม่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 ใช่พวกหยาบช้าเป็นพวกที่เราต้องเห็นใจไอ้พวกที่เราต้องรังเกียจแล้วไม่ต้องไปใกล้มันเลยเนี่ยต้องท่องอาเสวนาจะพารนังคือเปรตเดินดินเราเรียกอย่างหนึ่งว่าอัปปรีชนอัปปรีชนเยอะเท่าไหร่ข้าวยากหมากแพงเท่านั้น อะไรจะล้างบางพวกนี้สงครามสงครามสงครามทะเลเพลิงจะเผาผลาญพวกนี้ไปในที่สุดก็ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงพากัน พิจารณาดีๆแล้วกันนะ สามอย่างที่แสดงว่านี่คือเปรตเดินดินหนึ่งไม่รู้จักอาย สองไม่กลัวบาปสามเนรคุณถ้าเห็นสามอย่างในคนคนใดนั้นเขาเรียกว่าอัปปรีชนให้หลีกห่างให้เว้น สนทนาให้พากันหลบหนีซะเพราะ พวกนี้จะนำความชิบหายมาสู่ท่านเดือดร้อนมาสู่ท่านฉะนั้น พวกนี้กรวดน้ำไม่เอานะพระเทศยังด่านะ ไม่เหมือนเปรตเป็นผีที่พวกท่านพากันกลัวนะอันนั้นพระแค่กรวดน้ำ กล่าวไม่แผ่เมตตายังไปเกิดนะไอ้พวกนี้ มีจะจะลุกไปติพระนะนะฉะนั้นเปรตพวกนี้เยอะขึ้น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 ทุกวันก็พิจารณากันดีๆแล้วกันนะจ๊ะ